รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเวียดนามถามศัพท์ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาเวียดนามง่ายๆ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ กับดิฉันเงวียนถิยืองอก แต่งกายสามารถบอกถึงค่านิยม และการเสริมสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชนชาตินั้นๆ และเป็นสิ่งที่มนุษย์สวมใส่เพื่อปกป้องร่างกายจากสภาวะอากาศ สภาพแวดล้อม และในวันนี้พี่รินได้ชวนน้องใหม่ไปซื้อเสื้อผ้าที่ร้านขายเสื้อผ้าแห่งหนึ่ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร และจะมีคำศัพท์อะไรให้เราได้เรียนรู้บ้าง ไปชมกันค่ะ
น้องใหม่คะวันนี้น้องใหม่ว่างไหมคะ
ว่างค่ะ พี่รินมีอะไรเหรอคะ
พี่ลินอยากไปซื้อเสื้อผ้าค่ะน้องใหม่ไปเป็นเพื่อนพี่ลินได้ไหมคะ
ได้ค่ะพี่ริน เราไปกันเลยไหมคะ
ได้ค่ะไปตอนนี้เลยนะไปค่ะ ถึงร้านกันแล้วเพื่อเป็นการตอบแทนน้องใหม่ที่มาเป็นเพื่อนพี่รินเนี่ยเดี๋ยวพี่รินจะสอนคำศัพท์เกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเป็นภาษาเวียดนามให้น้องใหม่ดีไหมคะ
ดีค่ะพี่ริน ไหมอยากรู้พอดีเลยค่ะ
ได้เลยงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อเสื้อผ้าไปดูเสื้อผ้ากันข้างในดีกว่า
โอเคค่ะ
น้องใหม่คะก่อนที่เราจะไปเลือกซื้อเสื้อผ้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีไหมคะว่าคำศัพท์เสื้อผ้าเนี่ยภาษาเวียดนามพูดว่ายังไง เสื้อผ้านะคะภาษาเวียดนามพูดว่ากวนอาว
กวนอาว
อีกครั้งหนึ่งนะ
กวนอาว
กวนอาวกวนอาวแปลว่าเสื้อผ้าค่ะเสื้อผ้าเนี่ยก็จะมีมากมายหลากหลายประเภทนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าผู้ชายเสื้อผ้าผู้หญิงแล้วก็เสื้อผ้าเด็กนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์คำแรกกันเลยนะคะเสื้อผ้าผู้ชายนะคะภาษาเวียดนามเนี่ยพูดว่ากวนอาวนาม
กวนอ่าวน้ำ
เก่งมากค่ะอีกครั้งหนึ่งนะกวนอาวนามส่วนเสื้อผ้าผู้หญิงนะคะภาษาเวียดนามพูดว่ากวนอาวนื้อ
กวนอ่าวน้ำ กวนอ่าวนื้อ
อีกครั้งหนึ่งนะ
กวนอ่าวนื้อ
กวนอาวนื้อเก่งมากๆค่ะออกเสียงถูกต้องส่วนชุดหรือว่าเสื้อผ้าเด็กนะคะพูดว่า Quần áo trẻ em
Quần áo trẻ em.
อีกครั้งหนึ่งนะ Quần áo trẻ em เก่งมากๆเลยค่ะ
Quần áo trẻ em.
ว่าแต่คำศัพท์ต่อไประหว่างกางเกงกับกระโปรงเนี่ยน้องไหมอยากเรียนรู้คำศัพท์ไหนก่อนดีคะ
เอาเป็นกระโปรงก่อนละกันค่ะ
ได้เลยค่ะกระโปรงนะคะภาษาเวียดนามนะคะพูดว่าไหว
ไหว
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 เก่งมากค่ะไหวเหมือนวอแหวนแต่แตกต่างกันตรงที่ว่ากัดริมฝีปากนิดนึงนะอีกครั้งหนึ่งนะคะไหว
ไหว
เก่งมากค่ะไหวแปลว่ากระโปรงนะคะส่วนกางเกงเนี่ย ภาษาเวียดนามนะคะพูดว่ากวน
Quần
กวน
Quần
เก่งมากค่ะอีกครั้งหนึ่งนะ
Quần.
กวน ว่าแต่มานี่เนี่ยมาถึงร้านเสื้อผ้าทั้งทีอยากได้อะไรไหมคะเดี๋ยวพี่ลินจ่ายให้เอง
โอ้โห พี่รินใจดีมากเลยค่ะ ไหมอยากได้ชุดนอนแล้วก็ชุดว่ายน้ำค่ะ เพราะอันเก่ามันเริ่มจะคับไปแล้ว
<laughs> ได้เลยค่ะชุดนอนกับชุดว่ายน้ำใช่ไหมคะชุดนอนเนี่ยภาษาเวียดนามนะคะพูดว่าอาวงู
Áo ngủ.
อาวงู
Áo ngủ.
อาวงูแปลว่าชุดนอนค่ะส่วนชุดว่ายน้ำนะคะน้องไหมภาษาเวียดนามเนี่ยพูดว่าโดเบย
Đồ bơi.
โดเบย
Đồ bơi.
อีกครั้งหนึ่งนะ
Đồ bơi.
โดเบย โดเบยแปลว่าชุดว่ายน้ำค่ะน้องไหมหรือน้องไหมใช้คำทับศัพท์ภาษาอังกฤษได้เลยนะคะก็คือบิกินี่นั่นเอง
แล้วพี่รินมาที่ร้านขายเสื้อผ้าพี่รินจะซื้ออะไรคะ
อ๋อพี่ลินว่าจะมาซื้อเสื้อกล้ามแล้วก็เสื้อกันหนาวค่ะน้องไหมรู้สึกมันคับๆแล้วค่ะ
แสดงว่าเราสองคนเริ่มอ้วนแล้วสิคะเนี่ย
อย่าเรียกว่าอ้วนค่ะน้องไหมเรียกว่าโตขึ้นดีกว่าเนอะ <laughs> เสื้อกล้ามนะคะที่พี่ลินจะมาซื้อเนี่ยภาษาเวียดนามนะคะพูดว่าอ่าวบาโล
Áo ba lố.
อ่าวบาโล
Áo ba lố.
เก่งมากค่ะส่วนเสื้อกันหนาวนะคะภาษาเวียดนามเนี่ยพูดว่าอ่าวแลน
Áo len.
อ่าวแลน
Áo len.
เก่งมากค่ะอ่าวแรนคือเสื้อกันหนาวนะคะอีกครั้งหนึ่งนะอ่าวแลน
Áo len.
ถ้าอย่างนั้นเราพอจะเรียนรู้คำศัพท์คร่าวๆกันแล้วไปเลือกเสื้อผ้ากันดีกว่าเนาะ
ดีเลยค่ะ
ป่ะ
เก่งจริงๆเลยค่ะน้องไหม พูดตามพี่รินได้คล่องแคล่วเชียว เมื่อสักครู่นี้เราได้คำศัพท์มาหลายคำเลยนะคะ เริ่มจากคำนี้ค่ะ Quần áo Quần áo Quần áo แปลว่าเสื้อผ้า คำว่า quần ออกเสียงด้วยพยัญชนะกอไก่ คำว่า áo ออกเสียงด้วยพยัญชนะออ่าง อ่านว่า quần áo quần áo quần áo แปลว่าเสื้อผ้า ต่อไปคำว่า quần áo nam quần áo nam quần áo nam แปลว่าเสื้อผ้าผู้ชาย คำว่า quần ออกเสียงด้วยพยัญชนะกอไก่ คำว่า áo ออกเสียงด้วยพยัญชนะออ่าง และคำว่า นาม ออกเสียงด้วยพยัญชนะนอหนู อ่านว่า quần áo nam quần áo nam quần áo nam แปลว่าเสื้อผ้าผู้ชาย ต่อไปนะคะคำว่า quần áo nữ quần áo nữ quần áo nữ แปลว่าเสื้อผ้าผู้หญิง คำว่า quần ออกเสียงด้วยพยัญชนะกอไก่ คำว่า áo ออกเสียงด้วยพยัญชนะออ่าง และคำว่า nữ ออกเสียงด้วยพยัญชนะนอหนู อ่านว่า quần áo nữ quần áo nữ quần áo nữ แปลว่าเสื้อผ้าผู้หญิง คำต่อไปคำว่า quần áo trẻ em quần áo trẻ em quần áo trẻ em แปลว่าเสื้อผ้าเด็ก คำว่า quần ออกเสียงด้วยพยัญชนะกอไก่ คำว่า áo ออกเสียงด้วยพยัญชนะออ่าง คำว่า trẻ ออกเสียงด้วยพยัญชนะจอจาน และคำว่า em ออกเสียงด้วยพยัญชนะออ่าง อ่านว่า quần áo trẻ em quần áo trẻ em quần áo trẻ em แปลว่าเสื้อผ้าเด็ก ต่อไปนะคะคำว่า ไว้ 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 แปลว่ากระโปรง คำว่า ไว้ ออกเสียงด้วยพยัญชนะวอแหวน ไว้ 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 แปลว่ากระโปรง ต่อมานะคะคำว่า quần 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 แปลว่ากางเกง คำว่า quần ออกเสียงด้วยพยัญชนะกอไก่ อ่านว่า quần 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 แปลว่ากางเกง ต่อไปคำว่า áo ngủ áo ngủ Áo ngủ แปลว่าชุดนอน คำว่า áo ออกเสียงด้วยพยัญชนะออ่าง คำว่า ngủ ออกเสียงด้วยพยัญชนะงองู อ่านว่า áo ngủ áo ngủ áo ngủ แปลว่าชุดนอน ต่อมานะคะคำว่า đồ bơi đồ bơi đồ bơi แปลว่าชุดว่ายน้ำ คำว่า โด ออกเสียงด้วยพยัญชนะดอเด็ก คำว่า เบย ออกเสียงด้วยพยัญชนะบอใบไม้ โดเบย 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 แปลว่าชุดว่ายน้ำ คำต่อมานะคะคำว่า áo ba lỗ áo ba lỗ áo ba lỗ แปลว่าเสื้อกล้าม คำว่า áo ออกเสียงด้วยพยัญชนะออ่าง คำว่าบาออกเสียงด้วยพยัญชนะบอใบไม้ คำว่าโหลออกเสียงด้วยพยัญชนะลอลิง อ่านว่า áo ba lỗ áo ba lỗ áo ba lỗ แปลว่าเสื้อกล้าม ต่อมานะคะคำว่า áo len áo len áo len แปลว่าเสื้อกันหนาว คำว่า áo ออกเสียงด้วยพยัญชนะออ่าง คำว่า len ออกเสียงด้วยพยัญชนะลอลิง áo len áo len áo len แปลว่าเสื้อกันหนาว หลังจากที่เราได้เรียนรู้การอ่านออกเสียงไปแล้ว เรามาลองแต่งประโยคง่ายๆกันค่ะ ครั้งนี้เราจะแต่งประโยคกับคำว่า ซื้อ คำว่าซื้อภาษาเวียดนามพูดว่า มัว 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 สำหรับคำศัพท์ที่สามารถใช้ได้กับคำว่าซื้อ ก็จะมี quần áo ที่แปลว่าเสื้อผ้า quần áo nam ที่แปลว่าเสื้อผ้าผู้ชาย quần áo nữ ที่แปลว่าเสื้อผ้าผู้หญิง quần áo trẻ em ที่แปลว่าเสื้อผ้าเด็ก เริ่มกันนะคะ Tôi mua quần áo. Tôi mua quần áo. Tôi mua quần áo แปลว่าฉันซื้อเสื้อผ้า Tôi mua quần áo nam. Tôi mua quần áo nam. Tôi mua quần áo nam แปลว่าฉันซื้อเสื้อผ้าผู้ชาย Tôi mua quần áo nữ. Tôi Mua quần áo nữ. Tôi mua quần áo nữ แปลว่าฉันซื้อเสื้อผ้าผู้หญิง Tôi mua quần áo trẻ em. Tôi mua quần áo trẻ em. Tôi mua quần áo trẻ em แปลว่าฉันซื้อเสื้อผ้าเด็ก ต่อไปนะคะคำว่าใส่ คำว่าใส่ภาษาเวียดนามพูดว่า mặc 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 สำหรับคำศัพท์ที่สามารถใช้ได้กับคำว่าใส่ก็จะมี ไว้ ที่แปลว่ากระโปรง และ quần ที่แปลว่ากางเกง เริ่มนะคะ Tôi mặc váy. Tôi mặc váy. Tôi mặc váy แปลว่าฉันใส่กระโปรง Tôi mặc quần. Tôi mặc quần. Tôi mặc quần แปลว่าฉันใส่กางเกง เป็นยังไงกันบ้างคะ ภาษาเวียดนามไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ทาง www.etvthai.tv และหากคุณผู้ชมมีคำถามข้อสงสัย สามารถส่งคำถามมาได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ วันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ